ถ้ำภูผาเพชรเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ในตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง อุทยานธรณีโลกสตูล เป็นถ้ำหินปูนสีเทาขาวขนาดใหญ่ เนื้อที่ภายในถ้ำกว่า 50 ไร่ ภายในถ้ำประกอบด้วยโถงถ้ำน้อยใหญ่ไม่ต่ำกว่า 20 ห้อง นอกจากนี้ผนังถ้ำบางบริเวณยังพบซากดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าหินปูนบริเวณถ้ำภูผาเพชรนี้มีอายุอยู่ในช่วงยุคออโดวิเชียนหรือประมาณ 450 ล้านปีมาแล้ว ภายในถ้ำยังพบแร่แคนไซต์หรือตะกอนที่เกิดจากสารประเภทคาร์บอเนตได้แก่หินงอกหินย้อยเสาหินไข่มุกถ้ำนอกจากนี้ยังพบหลักฐานที่แสดงถึงวิวัฒนาการของถ้ำโดยบริเวณที่เป็นไฮไลท์คือห้องม่านเพชร มีหินน้ำไหลที่มีประกายเหมือนเกล็ดเพชรระยิบระยับแวววาว เมื่อกระทบกับแสงไฟยิ่งสวยงามวิจิตรตระการตาถ้ำภูผาเพชรมีเพดานสูงโปร่ง ถ้าเดินลึกเข้าไปได้ในสุดจะพบโพรงหนึ่งแห่ง มีแสงธรรมชาติสาดส่องกระทบกับหินที่มีสีเขียว ทำให้ลานกลางห้องเป็นสีมรกตสวยงามนอกจากนี้ยังมีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี อาทิโครงกระดูกมนุษย์ และเศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผา บ่งบอกถึงการเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินภายในถ้ำสะดวกสบายและมีอากาศถ่ายเทดี บางบริเวณยังมีน้ำหยดซึ่งก่อให้เกิดหินงอกหินย้อยได้ตลอดทั้งปี และยังสามารถเลือกซื้อสินค้าของฝากจากชุมชนและสมุนไพรมะนิกลับไปเป็นของฝากได้อีกด้วย